มองมองคือมัน เต่าง่อยเต่าง่อย วงเดือนผสมแปดทิศบันไดสี่ขั้นยังไม่มีเจ้าของนะ บอกขวาหกเอี้ยว ลำสิงลำสิงลำสิง ซ้ายขวา เนาะ เห็นไหมล็อกมันขวา เนาะ หน้าหลัง เนาะเห็น สั่งคู่เอี่ยวถึงหกได้ไหม ถ้าถึงหกแล้วจะเดินโดยไม่ต้องเข้าขั้วคู่หกคู่เอี่ยวเนาะ เห็นครับผม หงายแจ้งแรงตอนจีรี มั่งมั่ง นำหนึ่งเลยนะ นี่เนี่ยนำหนึ่งยังไงเขาก็ตั้งสี่ก้อนนั่นตัว <laughs> เออเออเออ ผู้สาวตำเข่ากุดหอบเอาแค้นตักกะแตนปอปี หลังสิง ฝัดไงวะก็มีมีอันนั้น ก็สักลายใส่หน้าจานให้เบิ่งพร้อมไหม แต่แล้วแต่แล้วแต่แล้ว เสื้อไปฝึกไว้เนาะก็สอบได้จังค่อยขึ้นเวทีเนาะสอบจองหวนน่ะเอออย่าเรียนซ้ำๆเด้ <laughs> นับสอง ใส่ไปขวา นับสอง นับสาม ข้าวคั่ว เม็ดหนึ่ง กระเทียมกิน
คิ้วปานอีเกิบแพ้น้อง งามปานนางฟ้าอายยังบ่ปรารถนาพอ เข็ดแล้วผู้หญิงใจมอ มันขมในคอคือคอยสะแม
เอ้ายังมึงน่ะ
ถึกสาวหักอก
พลาดนี่อีกอยู่
จนน้ำตาตก
ตาต กตักบอก
เจ็บหลายสมวยถึกนอกเว้าบ่ออกนอนดิ้นนอนแท
ถูกนอก
ขอโทษเด้อลาให้อ้ายตั้งหลักจักหน่อยแน่ขอร้องขออยากมา
นับสิ
แว อ้ายเศร้าสะแมฮักก่อน
กองจะได
จังมา
้
หากไหล
หักไหลหักหลัง
ผู้สาวยางมา ไกล เกิดอาการคลื่นใส่
ทานคืนใส่
เบื่อหลายซ้ำไกลเป็นหา
หา
ย่านบ่มุมแล หอมแห้งลงทุกเวลาช่วยหนีไปให้ ไกล
ลำห้า
ตา อ้ายขอเยียวยาหัวใจ
พลาดหนึ่ง
สะแม ถึกสาวหักอกจนน้ำตาตก
หักอก ตาต ก
ปอกปอก
บักปอก
เจ็บหลายสมวยถึกนอกเว้าบ่ออกนอนดิ้นนอนแท
มันควายถูกนัก
ขอโทษเด้อลาให้อ้ายตั้งหลักจักหน่อย
แน
แน่
่
ขอร้องขออยากมาแวอ้ายเศร้าสะแมฮักก่อนจังมา หากไหลหากหลัง
หลัง
ผู้สาวยางมาไกล เกิดอาการคลื่นใส่
เมื่อนอนคืนใส่
เบื่อหลายซ้ำไกลเป็นหา ย่านบ่มุมแล หอมแห้งลงทุกเวลาช่วยหนีไปให้
ยืนขั้ว
ไกลตาอ้ายขอเยียวยาหัวใจ สะแม
ตีผืนขั้ว เฮ้ยตีพื้นขวาพะนะ <laughs> เอาเข้าขวาไม่ก็ได้ละตีพื้นขวานะจังค่อยเดินโดยไม่ต้องเข้าขวา เอาเป็นหกคือเยอะเหรอลืมเบิ่งตำนี้ หกต้นไหม แต่ละแต่ แต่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  ตีพื้นขั้วครั้งที่สอง นะ <laughs> แต่แต่แต่
ห่างเจ้ามาโดนห่างคน
ฟันสี่ลูกหลังแล้วเดินโดยไม่ต้องเข้าขั้ว
ใจ มาแสนไกล ดวง
เขย่าให้แห้งๆเลยให้เป็นเสียงโซดาไปเลยนะเฮ้ยสามต้นแม่วันสี่แม่
สิอยู่จังใดสิเป็นจังใด
ไต
กันนอการดา
ไม่เมื่อกันดา
สิลืมอ้ายบ่นอลาคือทอดหนักหนาคือทอดอย่างเห็น มีไผมามอง
ตีพื้นสี่
มาคองแวะเวียนเจ้าบ่ ไผมา สู่ขอ ตกลง
เห็นนะ
เขาบ
เห็นนะเออเห็นเห็นหมี
่แดง เขาสิฮักจริงบ่กลอกบ่กลิ้งจริงบ่คำแพง เอาเศษเสี้ยวหัวใจไว้
เห็น
หัวใจฮักเจ้าบ่ว่า
<laughs> ยีบสลายห
หัวใจ
ัวใจ
บ่คลายฮักนาง
ยังไป รักนาง
แม้กายอ้ายสิวายวางฮักนางบ่มีเสื่อมคลายอุกใจ
เห็นนะ คักเมื่อ
มันทรนทุราย
ละมานหัวใจ
อย่าคืนเมื่อหาสามไว้ สิคืนไปฮับขวัญแก้วตา
ตา
ฝากฟ้าดาวเดือนดูแลนางให้
เห็นนะ
ดี สิบ่
เพื่อนหนึ่งเนาะ ไม่เป็นไร
อ้ายสิเมื่อหา สิกอดจอมขวัญสิจูบคำวัน
จับคู่
เลยนะแก้วตา ให้สมกับอ้ายจากมา สมคำว่าคือทอด
ก็ว่า ทอดอะไร ง สิว่าสองสี่ละสิขึ้นสี่มันบ่ขึ้นเด้ <laughs> เออยืนสองคือเก่าเด้เออ ชีพสลาย
หัวใจบอกคลายฮักนางแม้กายอายสิอ้างว้าง
ขึ้นได้ว่าสิ
ฮักนางบ่มีเสื่อม
มีเสื่อมคลาย
อุกใจ
ใจเทนอ
มันท้อทุรนทุ
เห็นนะเห็น
อยากคืนเมื่อหาสามัยสิคืนไปฮับขวัญแก้ว
ตา
ฝากฟ้าดาวเดือน ดูแล
แปลกแหวกแนวว่ามันเจ้าว่ามันเจ้าเห็นกับตาเราแต่บัดนี้วงเดือนผสมแปดทิศฤทธิ์มันไล่กาดซ้ำใด
อายสิ
เนาะฤทธิ์มันไล่กาดเพราะว่าช่องว่างมันใหญ่เนาะ
สิกอดจอมขวัญ
ออกแบบโดยสินเส้นใจอ้ายดัดตนฐานให้กลมพ้นล่มปลาผือเมนซีฮือสามเนี่ยละไส้ขวางงบเข่านาน
สมคำว่า
เดินเดินมาตั้งเขาขวาเห็นแล้วตี เออ เห็นหมีนะอึ๊บ <laughs> เอาแต่จุดเดียวมืดมือก็ได้นิดหนึ่งแม่เนาะ เออขันคนก็เข้าใจในกะทักษะเหล็กแล้วเนาะ <laughs> สั่งได้ทุกตัวตน <laughs> ก็มีตารางมองจุดแม่เหล็กให้เห็นชัดเจนเนาะคันอยากได้ก็ทักมาเนาะกะวิชานี้บ่แพงแค่หมื่นสองอีอีเนาะเรียนปีหนึ่งเนี่ยก็รับรองว่าก็ขับได้แน่นอนแล้วละก็ช่ำชองอีกต่างหากเนาะคันคนใส่ใจฝักใฝ่ในความรู้รอบตัวมีโอกาสได้ใช้แน่นอนเพราะว่าคนเฮาเลิกเล่นบ่ได้การพนันยังมีต่อไปจนว่าโลกจะแตก